วันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สำนักงานเกษตรอำเภอแวงน้อย ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day ปี 2562 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น โดยนายมานิต ชุ่มนาเสียว เกษตรอำเภอแวงน้อย กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ต่อนายประสูติ หอมบันเทิง นายอำเภอแวงน้อย ประธานในพิธีว่า เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้ รับทราบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ เพิ่มช่องทางการตลาด ข่าวสาร การเลือกใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยกันเอง รวมทั้งนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา ซึ่งเป็นตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆ โดยใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.เป็นสถานที่จัดงาน และเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร ที่มีเกษตรกรผู้นำเป็นผู้บริหารจัดการ ภายใต้การสนับสนุนของทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำหรับการจัดงาน Field Day ณ สพก.อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ได้จัดแสดงฐานการเรียนรู้จำนวน 5 ฐาน คือ ฐานเรียนรู้การลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดขอนแก่น
พันธุ์ขยาย
นั่นล่ะเป็นแนวนั้นล่ะ
ต่างกันที่ว่า พันธุ์ขยายนะครับ
เออน้อยเดียวกันก่อน
พันธุ์ผลนะครับ
เจ้าเดียว
ไม่เกิน 5 เม็ดต่อข้าวครึ่งกิโล นี่คือจะพันธุ์ขยายครับ คุณภาพมันดีกว่า แล้วก็พันธุ์ปนไม่เกิน 15 เม็ด ต่อข้าวครึ่งกิโลครับ ต่างกันนะครับ
ฐานเรียนรู้การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ โดยสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดขอนแก่น
อยากได้สาเนาะสำหรับหน้าหน่อยก็อยากได้แต่ว่าเป็นอย่างสำหรับท่านที่อยากได้ก็ฝากอารมณ์นะครับเป็นหมอที่หมู่บ้านแต่สิมีสำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาโฉนดนะครับยื่นมานะครับ
ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาในบ่อดิน โดยนายบุญชั้น บุญเรืองศรี ประธานสปก.อำเภอแวงน้อย และสำนักงานประมงอำเภอแวงน้อย
บ่อไม่แห้งกับบ่อแห้ง ทีนี้ พอเตรียมบ่อเสร็จแล้วมาเติมน้ำใส่ อันนี้ตากไว้อาทิตย์หนึ่ง ไอ้นี่รอน้ำฝน ทีนี้บ่อที่วิทย์แห้งได้มีสองบ่อติดกันเนี่ย เราก็สูบน้ำมาใส่สัก 50 เซน 50 เซนคือ
ฐานเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแวงน้อย
แน่นะครับ หนึ่งที่เฮารู้จักนะครับกับพันธุ์ บราห์มัน สองพันธุ์ชาโลเล สามซิมเมนทอน ที่ญี่ปุ่น
ฐานการเรียนรู้การจัดทำบัญชีครัวเรือน โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น
ครัวเรือนเห็นบ่ค่ะ เขาสิมีตัวอย่างให้นำอยู่เด้อค่ะ ในการลงบันทึกบัญชี
ภายในงานมีเกษตรกรในพื้นที่มาร่วมงานราว 150 คน และยังมีการออกร้านขายสินค้าทางการเกษตรของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และยังมีการให้บริการด้านการเกษตรของหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วย การให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกใช้เทคโนโลยีด้านการเกษตร โดยบริษัทสหยนต์บ้านไผ่ การให้ความรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์ผักและไม้ยืนต้น มีการส่งเสริมให้เกษตรกรใช้สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชและโรคพืช อีกทั้งยังมีการรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยใช้สพก.เป็นกลไกขับเคลื่อนขยายผล และเป็นต้นแบบชุมชนปลอดการเผา เพื่อลดปัญหาหมอกควัน มลพิษทางอากาศ ด้วยการใช้วิธีไถกลบตอซังฟางข้าว เพิ่มอินทรีย์วัตถุ ปรับปรุงบำรุงดิน การทำปุ๋ยหมัก และนำวัสดุทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์ เป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตอีกทางหนึ่ง
50 ปี กรมส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติกับเกษตรกร ดุจญาติมิตร